สบายดีท่านผู้ชมสบายดีย้ำเสศร้าๆส,สบายดีแล้วก็สวัสดีโมเพื่อนทุกคนเนาะพ่อลุงแม่ป้าพ่อเลาแม่ห้าผูามม้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเด้อมื้อนี้าวเล่าก็สิมีภารกิจคือเก่าพี่น้องสาวสิไปอันทางวัดภูเรงพี่น้องมื้อนี้าวเล่าก็สิไปกำมินทร์ทองเวิร์นสิไปเอาหม้อไปถวายหรือว่าไปเคนให้พระสงฆ์สามเณรอยู่ทางวัดภูพี่น้องเอ้ยซึ่งก็เป็นอัน ควันปีใหม่จากมีน้นุรีดแล้วควสวรรค์แลยค่ะไอเป็ก,กี่อะไริ่นก็ได้ซื้อหมงจำนวนอยู่สี่หัวพี่น้องสี่เอาลงไปเชนให้เอาไว้ให้พระอยู่ทั้งวัดคุณเละเชิงตอนนี้ก็มีน้ำทางเวิร์พิ่นก็ลงไปถ่าสาวลาวเลยพี่น้องอยู่ทั้งวัดคุณพี่น้องเลยไปไปเบิ่งไปส้มดำกันเลยพี่น้องไ,ไปไปนดำกันบรรยากาศยามเศร้าๆพี่น้องสาวลาวก็กำลังสิไปก่อนไปก็เลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนกัน สมสวนครัวหลังบ้านก่อนพี่น้องอันนี้สวนครัวหน้าบ้านเป็นสวนครัวหลังบ้านห <c oughs> มักถัว่วหมักถั่วงามพี่น้องนี่หมักถัว่วในเฮือนซาลาวเลยเทาเมลับปลูกมากระกำลังดกพี่น้องเลยไปลูกมองเกาและมองที่เราเคยปลูกที่แล้วนี่เลยนที่ ดินเพิ่นกระสิงามเพื่นเอากลับมางิ้วมาทับมาถมไว้แต๊ะปอกงิ้วอะไรๆก็เอาดินมาปกน้ำมันก็เวลาปลูกเครื่องปลูกใส่มันก็เป็นฝุ่นแล้วก็งามพี่น้องเด้เด้งามมิลีบนยากใส่ขิงว่าขี้ควายเอาแต่อันฝุ่นกลับมางิ้วอแหละกต่บัวหลวงบัวลายเราพี่น้องนน้อยหนึ่งพอได้กินได้ใส่ในชีวิตประจำวันนี่แก้ไขครอบครัว หันมาทางนี้ก็สิเป็นสวนดอกไม้ป้าพี่น้องว่า,ายายให่างไปหวัดน้ำกันเลยตอนนีิสลาก็ก,กำลังอยางลงไปทางวัดนี่แหละนี่ยามสัสาวแสงแดดก็กำลังออก ตอนนี้สซลาาก็กำลังสีหดประตูวัดแล้วแลวหละ พอมียั่นนุลีดเลยกาไอเทกี้เลยกันเอื้อพรสวันเพิร์มานเคนหม้อ

ता मिला हूं तो तप पिता तप या बताऊं तो तप पिता निकम तो तप पिता दुखिया का नाम नहीं आना तो सुख ही सोखी พาย่างชมบรรยากาศภายในวัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้นก็จะเป็นอันซาลาบอนพระทรงสมณีนผนนังสันเขาพี่น้องเดินพนผนกระนังสันเขาเศร้าอยู่ตรงนั้นด้านนอกก็จะเป็นห้องน้าของพระทรงสมณีเด้อพี่น้องเด้อ น,นี่ก็เป็นหองหน้ำหองหน้ำของพระสงฆ์สมเดนก็นมีหลายหองเลยพี่น้อง จับไปแล้วเนาะเอาก็จะว่าไม่หยุดก็ทําสาดต่อเอาก็ว่าเนาะเจอรอดงานตามอ้อตะตรงปั่นออกไปชิ้นเนาะตัวอ้อมีแต่ทั้งต่อไปเนาะเอาพอทุกท่านดูสังเกตปั่นต่อข้างหน้าแล้วก็ทําให้ข้างหน้านะครับทําเสร็จทําที่เค้า นี่ก็จเป็นสวนดอกไม้ของพระสงฆ์เพื่อนพี่น้องเออเงินสองเซนหับแล้วและหมวกกใส่หัวอยู่แนวนี้ตอนนี้กำลัง,งสิลงใส่บาตรกำลังสิสลงใส,ส่บาตรทำบุญวันชิ้นเพียงวันนี้วันชินอันออกไม้บอกเออหมอื่นเนี่ออกไม้คำหนึ่งเนาะให้บุญละลายเดินมาญาเดินให้บุญข้า,ขาบุญสู่ ลบุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแหงสู้อยู่ดีมีแหงแล้วปัสกาลูกไผ่ไข่จ็บปัสกาลูกไผ่ไข่จ็บมันยากหาอยู่ดีมีแหงใครลาบใครรวยกว่าเก่าเด้อโรคโควิดเมืดมายามเลยเด้อโควิดเมืดหายมายามแน่ช้าสื่อหน้ากับห็นก็เถื่อ ไปไปใส่บายซะบัดน,นี้จังหน่อยจีบุทันไปใส่บายแล้วบัดผมบอมขบใจเดินมีนยาเด้อขอบใจขบใจลายๆเดินมียาเด้อสำหรับอันของควันปีใหม่นำจิตน,นำใจจากมียาเลยการเอื้อยพรสวรรค์จากการไอเป็กกี้เนาะขน้อยกบ,บมียังสิ่งตอบบุญแทนคุณเดินดมีนยาเด้อมีแต่คาบวยใจให้พรให้มียาหายเจิตหายไขห้หายพยาิโลค้า กาสจากโลูกไครไขเจ็บเด้อร่ำรวยร่ำรวยปี่ใหม่นี่ไปโศกไปไสเด้อไม่งาเด้อให้ลูกให้ร้านมากํำได้กะให้ได้คืนไปลอยเท่าพันเท่าคือเด้อไม่งาให้โศกให้มันมาคนนี้ซาลาวกะที่จบคลิปไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อหมากกะจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อบายบายสวัสดี